สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผม เต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าวออนไลน์ วันนี้เราพบกันวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ครับ และวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ พี่น้องชาติพันธุ์ ในกรณีที่มีการประกาศนะ ในการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน <coughs> ในเขตสำนักทะเบียนอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ ดำเนินการหรือการดำเนินงานที่ผิดพลาด ของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยกับการให้สัญชาตินะฮะ ที่เอื้อต่อพม่า และเราไปปิดท้ายกันที่เรื่องของเกาะกูดนะฮะ จริงอยู่นะไทยไม่ได้เสียเกาะกูด แต่ไทยกำลังจะเสียแผ่นดินทางทะเลและ แผ่นดิน ในพื้นที่ ที่อันตราย เหมือนดังเราที่เคยเสียเขาพระวิหารมาแล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ ว่าวันนี้ผมเต่านินจาจะนำอะไรมาพูดมาบอกมากล่าวนะครับ ที่สำคัญนะฮะ เรา ก็จะติดตามเรื่องที่เรายื่นไปแล้ว เพราะว่าเราได้รับคำตอบมาคนละเรื่องนะเราถามวัวแต่เขาตอบควาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินหน้าต่อไป และในเดือนธันวาคมนี้ เราคงต้องลงพื้นที่กัน นั่นก็คือนำกลุ่มสมาชิกของเรานะฮะ ไป ทวงถาม ว่าการดำเนินการของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของพม่าที่ผิดกฎหมายนั้นดำเนินการอย่างไร นะฮะ รู้สึกว่ารัฐบาลพยายามที่จะกลบเกลื่อนเรื่องนี้ แล้วไปหาทางออกทางอื่น ถ้าก็เป็นความพยายามที่จะปกปิดและไม่พยายามที่จะเดินหน้า ในเรื่องของการผลักดันแรงงานพม่าที่ผิดกฎหมาย นะฮะทั้งแรงงานที่ผิดกฎหมาย ผู้ที่เข้ามาค้าขายอย่างผิดกฎหมาย และ เด็กๆที่อยู่กับพ่อแม่โดยผิดกฎหมาย นะทำให้ประเทศไทยเกิดความ เสียหายในหลายๆด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจนะ ด้าน สวัสดิการ และความมั่นคง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะมาพูดกันตรงนี้นะครับ และเราจะตามรัฐบาลถ้ารัฐบาลยังไม่ดำเนินการ ตามที่เราต้อง ประชาชนทั้งหมดต้องการเนี่ย เราก็จะ มีการยื่นเรื่องต่อทางทหาร ถ้าทหารยังไม่ต้องการเราก็จำเป็นต้องปักหลัก นะร่วมกับกลุ่มอื่นๆเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลนี้ เพราะยิ่งอยู่ไปนานเราก็เห็น ว่า ประเทศไทยคนไทยกำลังจะเสีย แผ่นดิน นะเสียอนาคตเสียรายได้ และ จะกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง นี่คือสิ่งที่อันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง ดังนั้นเราไปติดตามดูเรื่องราวกันในวันนี้ ว่าผมเต่านินจา จะมาพูดเรื่องอะไรบ้างไปดูกันครับ สิ่งแรกนะฮะเราไปดูประกาศของอำเภอเวียงแหงเดินหน้าดำเนินการเรื่องการให้สิทธิของชาติพันธุ์และคนไร้สัญชาติ โดยคำสั่งอำเภอเวียงแหงที่ 243/2567 เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ในเขตสำนักทะเบียนอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ด้วยจังหวัดเชียงใหม่แจ้งให้อำเภอเวียงแหงเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคล ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนกรณีทุจริต จัดทำบัตรประจำตัวบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนตามมาตรา 38 วรรค 2 ในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 1,422 รายซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงจำนวน 1,198 ราย เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำการทุจริต ทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน และแก้ไขสถานะบุคคลให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการ ที่เกี่ยวข้องนะให้ยุติโดยเร็ว อาศัยอำนาจความตามมาตรา 62 มาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 นะมาตรา 4 มาตรา 10 และมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติการทะเบียน ราษฎรพ.ศ. 2534 แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 และหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0309.6/ว 323 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 เรื่องแนวทางการดำเนินการ กรณีทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนจึงแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบคุณสมบัติ ของผู้ที่รับการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ในเขตสำนักทะเบียนอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ดังนี้ 1. ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนนะเป็นหัวหน้าคณะทำงาน ปลัดอำเภอผู้ประสานงานตำบลทุกตำบลคณะทำงาน กำนันทุกตำบลคณะทำงานคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายคณะทำงานสมาชิกอาสารักษาดินแดนอำเภอเวียงแหง ที่ได้รับมอบหมายนะเป็นคณะทำงาน เจ้าหน้าที่นักจัดการทั่วไปคณะทำงานเลขานุการให้มีอำนาจดังนี้ 1. ตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่รับการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ในเขตอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับรายงานการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนจัดทำประวัติประจำตัวบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนตามมาตรา 38 วรรค 2 กรณีทุจริตในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 1,422 รายซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงจำนวน 1,198 ราย 2 เรียกเจ้าบ้านหรือบุคคลใดมาชี้แจงข้อเท็จจริง ให้แสดงหลักฐานต่างๆและเมื่อมีเหตุอันควรสงสัย ให้มีอำนาจเข้าไปสอบถามผู้อยู่ในบ้านใดๆในระหว่าง พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกตาม ความจำเป็นและตามความเหมาะสม รวบรวม3รวบรวมหลักฐานเสนอให้นายทะเบียนอำเภอเวียงแหงทราบเพื่อพิจารณาดำเนินการ ตามหน้าที่หาก มีปัญหาอุปสรรคประการใด ให้รายงานนายอำเภอเวียงแหงทราบทันที 4 รายงานผลการดำเนินการจังหวัดเชียงใหม่ทราบอย่างต่อเนื่อง ว่าจะแล้วเสร็จ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เป็นต้นไปสั่งณวันที่ 9 เดือนพฤษภาคม พฤศจิกายน 2567 นายขวัญชัยเนื่องจำนงนะนายอำเภอเวียงแหงนะครับ ต่อมามีประกาศด่วนที่สุดที่ชม 2018/ทรท.ร.นะ0392ที่ว่าการอำเภอเวียงแหงถนนร่วมใจชม 50350 5 พฤศจิกายน 2567 เรื่อง การจัดทำประวัติตัวบุคคลที่มีสถานะทางทะเบียนตามมาตรา 38 วรรค 2 วงเล็บ บัตรหัวศูนย์นะครับ เรียนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลเมืองแหง สิ่งที่ส่งมาด้วยนะบัญชีรายชื่อ ด้วยจังหวัดเชียงใหม่แจ้งให้อำเภอเวียงแหงเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่มีสถานะทางทะเบียนกรณีทุจริต การจัดทำประวัติการจัดทำบัตรประจำตัวบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ตามมาตรา 38 วรรค 2 ในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 1,422 ราย ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงจำนวน 1,198 รายเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำ ทุจริตทางทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชนและแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง ให้ยุติโดยเร็วเพื่อเป็นมาตรการป้องกันการทุจริตและแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลให้ถูกต้องตามกฎหมายอำเภอเวียงแหง ซึ่งให้ท่าน ประชาสัมพันธ์แจ้งผู้มีรายชื่อวงเล็บตามบัญชี รายชื่อที่ส่งมาด้วย มาเจ้าหน้าที่สำนักงานทะเบียนอำเภอเวียงแหงเพื่อตรวจสอบ มูลทางทะเบียนราษฎร ภายใน30วันนับจากการได้รับหนังสือฉบับนี้ทั้งนี้สำหรับผู้ใหญ่หมู่10ตำบลเมืองแหงได้แจ้งเจ้าบ้านตามบัญชีรายชื่อมาพบเจ้าหน้าที่สำนักงาน ทะเบียนอำเภอ เวียงแหงภายในกำหนดจึงเรียนมาเพื่อดำเนินการนะนายขวัญชัยเนื่องจำนงนะนายอำเภอเวียงแหง ทั้งหมดนี้คือการ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ ของผู้ที่ได้รับบัตรหัวศูนย์ ทีนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะในกรณีที่มีการตรวจสอบ และก็มีการไปยกเลิกบัตรแรงงานเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็เข้าสู่ขบวนการการทำประชาคมการตรวจสอบ จาก ชาวบ้าน และกำนันผู้ใหญ่บ้านผ่าน แต่ปรากฏว่าทางอำเภอก็พยายามที่จะดึงเรื่องไว้นะโดยอ้างว่าคนเหล่านี้ได้เคยทำบัตรทำพาสปอร์ต CI มาแล้วนะฮะ เราจึงอยากจะแจ้งให้ทราบว่าจากการที่มีการทำพาสปอร์ต CI ในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย อันเนื่องมาจากเขาได้รับการสำรวจและขึ้นทะเบียนประวัติไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่ปรากฏว่า มีการเรียกรับเงินในยุคนั้นนะไม่ใช่ไปกล่าวหา เจ้าหน้าที่และนายอำเภอในยุคนี้นะในยุคที่ผ่านมาเขาจึงไม่สามารถที่จะ ทำบัตรหัวศูนย์ได้ จึงถูกบังคับนะบีบเค้นจากทางราชการให้ไปทำพาสปอร์ต CI ทั้งๆที่เขาไม่ใช่พม่า นะเพราะการทำพาสปอร์ต CI นั้นจะต้องมีใบมะปองติน และใบเองตองจู้นะครับแต่เมื่อคนพวกนี้ไม่มีก็ไปทำปลอมขึ้นมาในที่สุดก็ไปเปลี่ยนแปลงสัญชาติเขาจากไทยใหญ่จากกะเหรี่ยง จากพี่น้องชาวเขานะกลายเป็นพม่า นะดังนั้นเขาจึงมาร้องเรียนและก็ได้มีการนำพาไปตรวจสอบที่กระทรวงแรงงานและกระทรวงแรงงานก็ได้มีการสั่งยกเลิกให้เรียบร้อยแล้วแต่ทางอำเภอยังไม่ดำเนินการ กระผมเต่านินจาจึงขอฝากเรื่องนี้ให้กับทางท่านนายอำเภอ เวียงแหงท่านใหม่เนี่ยนะนายท่านขวัญชัยเนื่องจำนงนะครับ ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมที่แท้จริงต่อพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยู่กันมาอย่างยาวนานไม่ใช่เอาพม่าหรือเอาคนที่เข้ามาไม่กี่วันมาสวม ซึ่งตรงนี้ผมมีหลักฐานนะ ว่ามีการเอาพม่านะครับ และมีการเรียกรับเงินกัน 7-8 หมื่นเนี่ยนะแล้วก็มาทำในหลายพื้นที่นะครับเราไม่ได้ไป กล่าวหาอำเภอเวียงแหงนะแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ดังนั้นเรื่องนี้กระผมเต่านินจาจึงขอฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ เรื่องต่อมานะฮะ เราเห็นการดำเนินการที่ผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยกับการให้สัญชาติที่เอื้อต่อพม่า จนพม่าออกมาประกาศนะจะปกครองประเทศไทย ไทยจะเสียพื้นที่นะ เสียแผ่นดินไทยโดยประชากรอันมาจากการกระทำของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่มีการประกาศที่จะให้สัญชาตินะฮะ 483,000 คนเนี่ย เราได้มีการนำเรื่องนี้เสนอต่อรัฐบาลบอกว่าให้มีการตั้งคณะกรรมการ อันมาจากกระทรวงต่างๆดังที่เราเสนอไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลไม่สนใจไม่ฟัง และไม่ใส่ใจ แต่ได้มีการประกาศที่จะให้สัญชาติ 400,000 กว่าราย นะครับทีนี้มันขัดกันจากการสำรวจเนี่ยนะมันมี 2-3 หมื่นรายที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องของบัตรประชาชน และก็อีกส่วนหนึ่งก็จะได้บัตร หัวศูนย์ แต่ปรากฏว่าประกาศไป 400,000 กว่าราย ทำให้พรรคการเมืองนักการเมืองบางพรรคเนี่ยนะฮะ ไปกวาดต้อน เอาพม่านะฮะที่จะเข้ามาสวมสิทธิ์จนมีการออกมาโวยว่าเรื่องนี้ นะได้มีพม่าเข้ามาสวมสิทธิ์แทนกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เพราะฉะนั้นพี่น้องชาติพันธุ์ก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้แต่สิทธิ์ตรงนี้กลับจะไปกลายเป็นของพม่าหลายแสนคนนะซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายต่อชาติต่อแผ่นดินและอันตรายที่เราจะเสียแผ่นดินนะโดยประชากร นะครับไปฟังคลิปเทปนี้ดูนะเราขออนุญาตท่านนะเพื่อที่จะมาเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยตาสว่าง และอยากให้รัฐบาลได้ดูด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ผิดพลาด เพราะการดำเนินการถ้าไม่มีคณะกรรมการจากส่วนกลาง ที่มีอำนาจในการดูแลในการตรวจสอบนะปัญหาก็จะมั่วและแน่นอนนี่คือที่มาของการ จะมีขบวนการค้ามนุษย์โดยมีนักการเมืองบางพรรคหนุนหลังที่เขาเชียร์พม่าไปดูคลิปนี้กันครับ
คือหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติค่ะและสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานนะคะแล้วก็กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรค่ะปัจจุบันนะคะมีชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์นะคะอยู่ในไทยจำนวนทั้งสิ้น 825,635 รายนะคะโดยคงเหลือบุคคลที่รอการพิจารณากำหนดสถานะจำนวน 483,626 รายค่ะสมช.ค่ะจึงขออนุมัติหลักเกณฑ์ซึ่งยึดกรอบตามหลักเดิมค่ะก็คือกลุ่มเป้าหมายเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหลักเกณฑ์ เพื่อให้ปฏิบัติเป็นไปด้วยความรวดเร็วเช่นการปรับระยะเวลาในการดำเนินงานในภาพรวมนะคะจากเดิมเนี่ยต้องใช้ถึง270วันนะคะเปลี่ยนเป็น5วันค่ะ
พม่าเถื่อนตองหน้าอุ้งอิง ลั่นเฮให้สัญชาติไทย เย้ยชาวพม่าจะเป็นนายกปกครองคนไทย พบพม่ายังผุดเป็นผู้ใหญ่บ้านเพียบ จากกรณีประเด็นเรื่องของชาวพม่าค่ะที่มีการหนีภัยสงครามเข้ามาอยู่ในประเทศไทย และมีการสมคบคิดค่ะเข้ามาสร้างอิทธิพลทำให้ตัวเองค่ะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านมีตำแหน่งต่างๆ จากนั้นค่ะก็ได้สัญชาติไทย แล้วก็มีการเอาพวกของตัวเองก็คือชาวพม่าค่ะเข้ามายื่นขอสัญชาติไทยเป็นจำนวนมากเช่นในกรณีค่ะที่เกิดขึ้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเมื่อช่วงประมาณวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาที่เพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรได้มีการออกมาแฉโดยมีการโพสต์คลิปข่าวตำรวจและท่องเที่ยวพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ชาวพม่าได้สัญชาติไทยต่อมาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านและได้มีการช่วยเหลือให้พวกพ้องได้สัญชาติไทยส่วนตัวหนูถ้าทำทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายก็โอเคแต่ถ้าไม่ตรงไปตรงมาหรือมีการเมืองแอบแฝงก็รับไม่ได้ทีมงานกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นอกจากนี้ค่ะทางเพจยังมีการโพสต์ด้วยว่าพบเอกสารและก็ภาพกิจกรรมขอสัญชาติไทยให้กับชาวเมียนมาจำนวนมากในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากซึ่งก็เป็นพื้นที่ของสสพรรคส้มที่ก็มีนโยบายค่ะให้สัญชาติไทยกับต่างด้าวภายใน 3 ปีโดยทางเพจมีการระบุเพิ่มเติมด้วยว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบต่อไปว่าการขอสัญชาติดังกล่าวมีการเร่งรัดและไม่ตรงไปตรงมาหรือไม่นอกจากนี้ค่ะทางเพจยังได้มีการโพสต์ภาพที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลมีการสวมใส่ชุดชนเผ่ามีการถ่ายรูปร่วมค่ะกับคนในพื้นที่ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชนเผ่าอะไรส่วนคนขวาสุดค่ะก็คือสสพรรคส้มที่รับผิดชอบในพื้นที่นั่นเองหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตค่ะเข้าไปคอมเมนต์ถกเถียงกันเป็นจำนวนมากจากประเด็นนี้ยังไม่คลี่คลายค่ะเรื่องของการให้สัญชาติไทยก็กลับมาเป็นประเด็นใหญ่อีกครั้งในวันนี้เมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาประกาศครม.ไฟเขียวให้สัญชาติไทย 483,000 คนส่งต่อมหาดไทยประกาศบังคับใช้ไม่เกิน 60 วันเชื่อทุกส่วนได้ประโยชน์แต่การพูดของนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ชัดเจนพอค่ะทำให้คนไทยค่ะมีการออกมาโจมตีมติครม.นี้เป็นจำนวนมากโดยไม่ได้มีการพูดให้หมดค่ะว่าในกลุ่ม 483,000 คนเป็นบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อยมีประมาณ 29,000 คนและกลุ่มที่ 4 กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนโดยมีการสำรวจไปแล้วซึ่งคนเหล่านี้ก็พูดภาษาไทยเป็นคนไทยที่ยังไม่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องทำให้คนไทยมีการออกมาโจมตีเรื่องนี้เป็นจำนวนมากและเพราะความสื่อสารที่ไม่ชัดเจนของรัฐบาลค่ะตอนนี้ทำให้ต่างด้าวที่ได้รับรู้ข่าวสารพากันดีอกดีใจตามไปด้วยว่ารัฐบาลไทยจะให้สัญชาติไทยกับพวกตัวเองและก็มีบางกลุ่มนะคะที่คาดว่าอาจจะมีการฉกฉวยโอกาสจากการประกาศในครั้งนี้ถือโอกาสในการที่จะแทรกซึมเข้าไปสวมรอยเพื่อที่จะเอาสัญชาติไทยให้กับกลุ่มของตัวเองด้วยเพราะตามที่ครม.มีการประกาศนั้นนะคะพบว่ามีจุดอ่อนค่ะที่เอื้อต่อการตรวจสอบข้อมูลนั่นก็คือการร่นระยะเวลาดำเนินการให้สถานะแก่คนต่างชาติประกอบด้วยการขอใบสำคัญถิ่นที่อยู่ของชนกลุ่มน้อยลดเวลาการดำเนินการจาก 170 วัน เหลือ 5 วัน เช่น 1 ค่ะ ยื่นคำขอพร้อมหลักฐานในกรุงเทพมหานคร ที่สำนักงานเขต จังหวัดอื่น อำเภอ ตรวจสอบคุณสมบัติเอกสารหลักฐาน 1 วัน 2 พิจารณาอนุญาต 3 วัน และ 3 ค่ะ เพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน และทำบัตรประจำตัวบุคคล ซึ่งไม่มีสัญชาติไทย 1 วัน และการมีสัญชาติไทยของบุตรบุคคลต่างชาติ ลดเวลาดำเนินการค่ะจาก 180 วันเหลือ 5 วัน คือ 1 ยื่นคำขอพร้อมหลักฐานในกทมที่สำนักงานเขตจังหวัดอื่นอำเภอ ตรวจคุณสมบัติเอกสารหลักฐาน 1 วัน 2 พิจารณาอนุญาต 3 วัน และ 3 เพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน และทำบัตรประจำตัวประชาชนคนไทย 1 วัน
เรื่องสุดท้ายวันนี้นะฮะ นะออกมารุมมาตุ้มกันมากมายหลายฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเกาะกูดนะฮะหลายคนก็ออกมาพูดนะบอกว่าเราไม่เสียเกาะกูด นะก็จริงอยู่นะเราไม่เสียเกาะกูดแต่มันก็เฉียวๆนะตามเส้นที่เขาขีดเป็นเส้นทางยาวเนี่ยนะ มันก็จะพาดผ่านกึ่งกลางเกาะกูด นะครับ แต่ก็มีคนพยายามที่จะบอกว่าเราไม่ได้เสียเกาะกูดจริงครับแต่ ไทยอาจจะเสียอาณาจักรนะแผ่นดินทางทะเล หากยังเดินหน้า MOU 44 เพราะความไม่ชัดเจนเรื่อง หลักเขตแดนนะนี่คืออันตรายที่ไทยอาจจะเสียแผ่นดิน ที่ติดกับเขมรเหมือนที่เคยเสียเขาพระวิหารมาแล้ว เพราะการกระทำของรัฐบาลและความเห็นแก่ตัวของนักการเมืองทั้งหมดที่ร่วมอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองนักการเมืองในกลุ่มนี้เนี่ยนะ ประชาชนไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้เลยเพราะเขาไม่มีเจตนาที่จะ แก้ไขดูแลปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริง นะประชาชนเรียกร้องอะไรขึ้นไปเขาไม่เคยสนใจ ทั้งๆที่เขามาจากประชาชนแต่เขาสนใจอย่างเดียวว่า เขาจะเดินตามนโยบายนะเดินตาม ความต้องการของพวกเขาอย่างไร เราจะเห็นว่ามีการ เมื่อมีการแถลงข่าวทุกครั้ง จะมี หัวงอกหัวดำนะที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเมืองเนี่ยนะยืนเป็น background กันเพียบ ด้านหลังนะคนเหล่านี้มีประสบการณ์คนเหล่านี้ ที่จริงรู้แต่คนเหล่านี้ก็หลงอำนาจ ดังนั้นจึงน่าเป็นห่วงว่า เราจะเสียดินแดนนะ ทางด้านของเขมร และเราจะเสียอาณาจักรเสียแผ่นดินทางด้านพม่านี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง เราไปดูรายละเอียดกันครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรนะครับทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงครับ
เส้นเนี้ยมันข้ามไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ในโลกไม่มีใครเขายอมให้ประเทศอื่นมาขีดทับอาณาเขตของตัวเอง
ของเรา
อย่าลืม 12 ไมล์ทะเลเหมือนแผ่นดิน
อืม
ไม่มีใครเขายอมให้ทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้เขาไม่เจรจาด้วย
อืมอืม
ถือว่าไม่ถูกต้อง
มันต้องโค้งมาอย่างงี้นะ
ใช่ มันต้องวิ่งตรงฮะ
เออ
วิ่งตรงลงมาปุ๊บก็ใช้ไอ้เรื่องของ equidistance คือระยะเท่าเป็นตัวแบ่งพื้นที่กัน
นี่สำคัญมาก
ครับ อันนี้คือภาพ พื้นที่ทับซ้อน
อ่า
และมีบ่อน้ำมันอยู่จริง
อืม
แล้วเห็นเส้นสีม่วงนี่ไหมครับเส้นสีม่วงนี่คือขอบเขาเรียกว่าแอ่งปัตตานีเขาพยายามกินเข้ามาถึงแอ่งปัตตานีให้ได้แต่ถ้าขีดแบบไทยเขาจะไม่ได้เลย
สีม่วง
อ่า
เขาฉลาดนะ
ฮะอ่าฮะอ่าอ่า
เขาฉลาดนะคือแม้แต่ฝ่ายไทยเองก็ยังไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้เลยซึ่งเป็นเรื่องอันตรายมากว่าที่เขาขีดเนี่ยเขาเจตนาขัดขาเราไม่ให้ขุดน้ำมันใช่หรือไม่นะครับเราก็ควรจะผลักดันให้เขาขีดตามกฎหมายทะเลเราอาจจะโดนนิดโดนหน่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ขอให้มันไม่เกินสัก
อ่า อ่า อืม
7,000 ตารางกิโลเมตรผมว่าเหมาะสมและการกระทำยังเกิดขึ้นว่าเขายังสร้างเขื่อนนี่เขตประเทศไทยนะครับสร้างเขื่อนตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนกฎหมายทะเลข้อที่11บอกว่าเขื่อนใดถ้าติดกับแผ่นดินให้นับเป็นแผ่นดินโหอย่างนี้เนี่ยเขาจะต้องนับไอ้ตัวนี้เข้ามามันก็จะดันเข้าไปในพื้นที่เกาะ
แล้วมาถึงนี่เลยไหม นี่ถึงนู่นเลย
เออใช่
โอ้
เขาพยายามจะ หาทางที่จะทำให้พื้นที่เกาะกูดเป็นของเขาให้ได้
ผมเชื่อ นะครับว่าพี่น้องคนไทยเนี่ย งานนี้เอาไงเอากัน แล้วถ้าจะลองของกับพี่น้องคนไทยเดี๋ยวได้เห็นดีกันครับ ว่ามันและโคตรเง่าสักหลาดมันเนี่ยว่าพี่น้องคนไทยจะยอมให้มันอยู่ในแผ่นดินไทยหรือเปล่า เราต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรรักษาอาณาเขตของประเทศไทยเรา เพื่อไว้ให้เป็นลูกหลานของคนไทยของเราทุกคนครับไม่ใช่เอาไปแบ่งกัน50-50 เพื่อลูกหลานเพื่อโคตรเง่าเพื่อพวกพ้องของพวกมัน ผมก็บอกได้เลยแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องคนไทยทุกคนถ้ามันยังดันทุลังแล้วจะให้เกิดมรรคผล นะตามที่มันแล้วก็พวกพ้องตั้งใจไว้ แล้วดูใจพี่น้องคนไทยนะครับว่าถึงเวลานั้นจะเกิดอะไรขึ้น
ต้องถามก่อนว่ายกเลิกเราได้อะไร
คุณถามว่ายกเลิกแล้วได้อะไร ผมถามกลับครับ ไม่ยกเลิกแล้วคนไทยได้อะไร ไฟเท่าเดิม น้ำมันแพงเท่าเดิม ก๊าซแพงเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิม ผลประโยชน์คนไทยไม่ได้ ได้นิดๆหน่อยๆ ประเทศได้นิดหน่อย แต่ผู้ที่ได้อย่างมากมายมหาศาลก็คือบริษัทเซฟรอน อเมริกาที่ได้ไป อเมริกา หนุนหลังพวกคุณอยู่เหรอ ถึงได้เดินหน้าเต็มร้อย อเมริกากำลังเดือดร้อนกำลัง ขัดสนอยู่เหรอ ถึงได้พยายามที่จะ ทำ ตรงนี้เพื่อให้เซฟรอนได้น้ำมันตรงนี้ไป นี่คือคำถามครับ
ใน MOU เนี้ย เปิดให้ทั้งสองประเทศได้คุยกันเราจะมายกเลิกถ้าถามว่ายกเลิกเราได้อะไรบ้างถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้อง จากกัมพูชาแน่นอน นะคะซึ่งมันไม่มีประโยชน์
ทำไมจะยกเลิกไม่ได้ แค่เอาเข้าสภา ประชุมครม.แล้วลงมติ ก็ยกเลิกได้โดยที่ไม่ต้องแจ้งเขมร ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกฟ้อง ถึงจะฟ้องก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ทำอะไรเราไม่ได้ เป็นข้ออ้างที่คุณจะทำต่อเพื่อผลประโยชน์ของอเมริกา
ครับทั้งหมดนั้น คือข้อเท็จจริงที่กระผมเต่านินจานำมาเสนอในวันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่า เราไว้วางใจรัฐบาลนี้ต่อไปอีกไม่ได้ อันเนื่องมาจากว่าการเลือกตั้งความต้องการที่จะให้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย จึงให้มีการเลือกตั้งขอฉันทามติจากประชาชน เมื่อประชาชนให้ฉันทามติเลือกคนเหล่านี้เข้าไปเป็นสส เข้าไปเป็นรัฐบาล แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่ได้เป็นแล้วนะก็ไม่ฟังเสียงของประชาชนใดๆ แทนที่จะหยุดสักนิดหนึ่งนะนำเอาเรื่องราวที่ประชาชนร้องขอขึ้นไปเนี่ยนำมาพิจารณาถ้าไม่เข้าใจก็เรียกผู้ร้องนะเข้ามาอธิบายความท่านก็จะมีความกระจ่างและเข้าใจมากขึ้นแต่ปรากฏว่ารัฐบาลนี้เหยียบหัวประชาชนแล้วได้ดิบได้ดีก็ถีบทิ้ง เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะเท่ากับเป็นพรรคการเมืองที่โกหกหลอกลวงประชาชนนะแล้วก็ไม่สนใจที่จะฟังเสียงของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรื่องที่สำคัญเรื่องแรกเลยเนี่ยคือการผลักดันกลุ่มแรงงานพม่าต่างด้าว นะที่ผิดกฎหมายผู้ค้าขายที่ผิดกฎหมาย นะครอบครัวของพม่าที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ออกไปนอกประเทศ นะครับแล้วก็มาวางจัดระบบระเบียบกันใหม่นั่นคือการให้อาชีพของประชาชนที่จะกลับมาทำมาค้าขายและเป็นการแก้หนี้ในครัวเรือนรัฐบาลไม่เห็นไม่สนใจนะครับกับประกาศที่จะให้สัญชาติและจะมีการสวมสิทธิ์กันอีกจำนวนเยอะแยะมากมายจนพม่ากล้าที่จะออกมาประกาศบอกว่าจะปกครองประเทศไทย ส่วนทางด้านเขมร ก็ดำเนินการในสิ่งที่ ประชาชนพยายามคัดค้านแต่ก็พยายามที่จะออกมากล่าวหานะมีที่ปรึกษานายกบางคนบอกจุดไม่ติดเดี๋ยวนี้ประชาชนคนไทยไม่โง่แล้ว เขาไม่โง่หรอกครับถ้าเขาโง่เขาไม่คัดค้าน นะถ้าเขาโง่เขาไม่คัดค้านเขาไม่ออกมารวมตัวกันกดดันผลักดันนะกลุ่มต่างด้าวที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่า นะครับและเขาไม่ออกมา กดดันนะต่อต้านเรื่องของเกาะกูดนะนั่นคือคนไทยไม่โง่ไงแต่พวกคุณนะยังโง่อยู่ นี่คือสิ่งที่เราถึงบอกว่าเดือนธันวาเราจะเดินงานของเราตามสเต็ปเราจะพากลุ่มของพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์และกลุ่มช่วยเหลือประชาชนของท่านชัชวาลอุ่นแก้วนะครับไปติดตามเรื่องที่ทำเนียบรัฐบาล ไปกดดันรัฐบาลถ้ารัฐบาลไม่สนใจเราก็จะไปยื่นต่อทหารให้ทหารออกมาแก้ไขปัญหาเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะ และถ้ายังไม่ได้รับการตอบรับเราก็จะต้องร่วมกับทุกๆกลุ่มในการผลักดันรัฐบาลนี้หรือขับไล่ให้พ้นไปจากประเทศไทยไม่เช่นนั้นคนไทยจะตกเป็นทาสทั้งพม่าและเขมรอย่างแน่นอนครับ